อันนี้หมายถึงว่าลายเสียงขี้มันจีต่ำมันจีใหญ่
เออนี่
พี่น้องเอ้ย ขั้นจะได้ขี่สร้างกาหงเป็นพญายาสีลืมเศร้าหน้าบุคีควายควันกะ ขั้นจะได้ขี่คอปเตอร์ มีเรือดำน้ำลำใหญ่ ยาสีลืมกระท่อมน้อยจะค่อยถ่าระวังพ้น ขั้นในต้นปีหน้า
อันเมื่อกี้ลายใหญ่นะ
เมื่อกี้ลายไงครับ
เอาเอาเอาลายเล็กลายเล็กลายเล็ก
ลายลายหน่อยสิมวนเป็นหมอลำซิ่ง
อ่า โอเค เดี๋ยวไปบ้านเที่ยหน้าเอาไปด้วยนะ
ได้ครับ
เอาไปด้วยไปด้วยไปด้วยเอาไปด้วย
แต่ว่า